คลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ หากพลังงานตรงก็ไปต่อนะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ ไม่มีหัวข้อแล้วแต่ไพ่บอกนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ <coughs> คุณต้องการจบภารกิจหรือเสร็จสิ้นโปรเจกต์ในตอนนี้นะคะ คุณต้องการความสงบ ต้องการความมั่งคั่ง ต้องการมีความสุขอะมีความสุขสงบภายในบ้านของคุณนะคะ พลังงานใช่คุณหรือไม่ ขออีกใบหนึ่งแล้วกันนะคะ ถ้าใช่ไปต่อนะคะ ฟังต่อ ตอนนี้คุณไม่มีความมั่นใจ กระสับกระส่าย ไม่มีความกระตือรือร้น ทั้งๆที่คุณอยากผจญภัย อยากจะก้าวไปข้างหน้า อะไรจะมาก็มาเถอะ แต่ขาดความมั่นใจ เป็นเหตุการณ์ที่กระทันหัน เกิดขึ้นในตอนนี้ไม่รู้อะไรนะคะ อ่ะ ให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะว่า ไพ่หล่นใบหนึ่งเดี๋ยว เดี๋ยวเก็บที่หล่นนะคะ ก็ไพ่หล่นอีกแล้ว ขอห้าใบนะคะ หล่น หล่นมาเองสาม สามใบกับอีกใบหนึ่ง อ่ะ เปิดใบที่หล่นก่อนนะคะ <coughs> ตอนนี้คุณไม่มีความมั่นใจนะ พลังงานไพ่ทูตสวรรค์ ทูตสวรรค์เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อปกป้องคุ้มครอง ผู้ที่คิดดีทำดีพูดดีนะคะ ไพ่ต้องการบอกว่าให้มีให้ให้คุณเก็บตัวนะคะ ให้คุณเก็บตัวอยู่สักพัก อืม หรือตอนนี้บางคนชอบเก็บตัว ไม่มั่นใจให้สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองนะคะ ข่าวบ้านเมืองในตอนนี้จะมีแต่ข่าวหลอกลวงทั้งนั้น ถ้าคุณจะเริ่มสร้างอะไรใหม่ๆ โปรเจกต์ด้านการงาน หรือความรักความสัมพันธ์ ให้ให้สร้างจากภายในใจของคุณก่อน ภายในใจจะต้องมีจิตกุศล มีความเมตตา มีความรักที่บริสุทธิ์ คราวนี้เราจะเริ่มยังไง ให้ความรักความบริสุทธิ์ความเมตตาของเราออกไปจาก ออกไปจากใจได้ เราต้องมีความรักความเมตตาที่บริสุทธิ์ใจจริงๆ ให้กับตัวเราก่อนนะคะ ไพ่ต้องการบอกแบบนี้นะ อืมมันจะมีข่าวเกี่ยวกับการลงทุนครั้งใหม่ที่น่าตื่นเต้นเข้ามานะคะ ให้ให้คิดดีๆนะคะ ให้มีความคิดสร้างสรรค์ลงทุนอย่างสร้างสรรค์ มั่นใจแล้วลงทุนไปเลย อืม เพราะว่ามันจะมีข่าวแบบหลอกลวงให้ลงทุนนะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณเป็นผู้เล่น ผู้เล่นเกมนั้น ผู้เล่นในทีม ไม่ว่าคุณจะลงทุนอะไร ทำเกี่ยวกับหน้าที่การงานอะไร เป็นผู้เล่นในทีมที่ดีนะคะแล้วคุณจะได้รับรางวัลเป็นที่ยอมรับ ผลงานของคุณจะมีคุณภาพออกมานะคะ เป็นผู้เล่นที่ดี คือควบคุมอะควบคุมเกมนั้นให้อยู่ในเชิงบวกและถูกต้อง คีย์สำคัญคือถูกต้องนะคะ ถูกต้องยังไงอะถึงจะรู้ถึงว่าถูกต้องยึดหลักสัจธรรมนะคะ ให้ธรรมะชี้ทาง คุณรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงต้องมาเปิดไพ่ ฉันต้องการให้ผู้คนที่กราบไหว้บูชาวัตถุรูปปั้นต่างๆเนี่ย ให้กลับมาบูชาตนเอง ให้เกียรติตนเอง รักและเห็นคุณค่าในตนเอง อืม โดยใช้ธรรมะชี้ชีวิตของของเรา อืม เนี่ยมันจะทำให้คุณอยู่ในทางที่ถูกต้องนะคะ ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรือง โอเค ไพ่ต้องการบอกอีกนะคะ ว่าให้คุณพูดออกมาอย่างมั่นใจ พูดอะไรก็ได้ ที่คุณรู้สึกว่างานของคุณมันจะก้าวไปข้างหน้า พูดไปเลยว่าฉันทำได้และงานของฉันก้าวหน้า ความมั่นคงมันอยู่ที่ใจเรา ถ้าใจเรามั่นคง ยืนหยัดกับเป้าหมาย ไม่ล้มเลิก นั่นแหละ ความมั่นคงมันจะเกิดขึ้นในด้านในด้านหน้าที่การงาน ความรัก ความสัมพันธ์ การเงินด้วยเช่นกัน คุณเป็นมืออาชีพที่ดีนะ ในอาชีพการงานของคุณ คุณจะเป็นผู้ผู้เชี่ยวชาญเลยอะยอดเยี่ยม ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่า ไม่มีความสุขให้ขอความช่วยเหลือจากผู้รู้นะคะ ผู้รู้รู้จริงสำเร็จในเรื่องนั้น เช่น คุณต้องการลงทุนอะไรอะให้คุณไปไปเรียนกับคนที่เขาแบบลงทุนแล้วสำเร็จ ไม่เอาแบบสร้างภาพ ไม่เอาหน้ากากเงินล้านต่างๆนะ อืม ให้สังเกตดูว่ามงคลชีวิตเขาอะเป็นยังไง หรือไปเรียนกับสถาบันที่เขาแบบดูน่าเชื่อถือ อืมให้ดูว่ามงคลชีวิตของเขาทั้งหน้าที่การงานความรักความสัมพันธ์ครอบครัวเขาเป็นยังไงอะไรยังไงเนี่ยให้ดูตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าตอนเนี้ยคนหลอกลวงเยอะเลยเต็มเต็ม Facebook เต็มออนไลน์เลยนะคะ ต้องดูดีๆนะคะ เราคุณสามารถสร้างเหตุเหตุที่ดีภายในภายในใจของตนเองได้นะคะ คือตัดตัดตัดกิเลสตัณหานะทำงานอะไรก็ตามให้ตัดกิเลสตัณหาความโลภออกไป ให้รับใช้จากใจ ฉันต้องการ ฉันต้องการรับใช้บริการกับสายอาชีพนี้ เพราะฉันถนัดสายอาชีพนี้ เช่น คุณถนัดในในการนวดหน้า อืม ฉันต้องการนวดหน้าช่วยเหลือผู้คนเพื่อให้เขาได้มีระบบเลือดหมุนเวียนดีขึ้น ขับน้ำเหลืองออกจากใบหน้า ฉันทำจากใจ ฉันต้องการช่วยเขาจริงๆ แล้วเงินมันจะตามมา ให้อุทิศตนต่ออาชีพที่คุณถนัด อืม นี่แหละมันจะทำให้คุณรวยโดยตัดความโลภกิเลสตัณหาต่างๆออกมา ถ้ายังมีกิเลสตัณหาอยู่เนี่ย มันจะถอนรากถอนโคนไม่ได้ มันจะ มันจะมีความอยากตลอดเวลา เออ ไม่จบไม่สิ้น แล้วมันจะเป็นผลพวง เอ่อ การงานไม่มั่นคง ความรักก็กระสับกระส่าย อืม เห็นไหมไพ่ขึ้นมากระสับกระส่าย แล้วก็ ด้านการเงินก็ ขัดสน เพราะว่าเรามีกิเลสอะไรบางอย่างอยู่ในใจไงเราต้องตัดกิเลสตัณหาทุกอย่างออกไปให้หมดเลยแต่ทำหน้าที่เลี้ยงชีพด้วยความสุจริตด้วยใจที่ต้องการรับใช้จริงๆต้องการช่วยคนจริงๆนี่แหละมันจะทำให้คุณเติบโตรวยขึ้น ทุกด้านเลยการงานการเงินความรักความสัมพันธ์มั่งคั่งเป็นเศรษฐีเลยนะคะช่วงเวลาที่มีความสุขคุณต้องการ หากคุณต้องการช่วงเวลาที่มีความสุขตอนนี้คุณทำอะไรอยู่คุณมาถูกทางแล้วทำให้สำเร็จนะคะแค่นั้นขออีกหนึ่งใบนะคะขออีกหนึ่งใบให้ทูตสวรรค์บอกผ่านไพ่ นะคะ เป็นบทสรุป คุณทำงานในองค์กร อะไรต่างๆในตอนนี้อยู่หรือเปล่าคุณมีภาวะเป็นผู้นำในอนาคตคุณจะได้เป็นผู้นำ ประสบการณ์ในตอนนี้ที่คุณเจออยู่ มันจะเป็นเรื่องเล่าเรื่องเล่า ในอนาคต ให้คุณมีระเบียบวินัยนะมีระเบียบวินัยในการ ในการทำในการคิด คิดให้ถูกต้องคิดให้ดี อะไรที่คิดแล้วทุกข์ แล้วมันไม่ถูกต้องอ่ะตัดออกไปเลยคนไหนที่คบแล้ว มันทำให้เราทุกข์ใจตัดออกไปเลยนะคะงานไหนที่ มันไม่ตอบโจทย์ มันไม่มีความสุขอ่ะตัดออกไปเลย อืมแล้ว มันจะทำให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้นเพราะดวงผู้นำของคุณน่ะเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะทำให้คุณได้เป็นเอ่อ มั่งมีอ่ะมั่งมีร่ำมั่งคั่งร่ำรวยเงินทองนะคะ ทบทวนประเมินประเมินวิเคราะห์กับเรื่องราวที่กำลังเจออยู่ในตอนนี้นะคะถึงเวลาที่ บางคนนะ ให้ มันจะมีไพ่อันนี้เกิดขึ้นไง อืมคุณมาถูกทางแล้วคุณมาถูกทางแล้วแล้วก็ทบทวน บางคนก็ ถึงเวลาที่จะไปทิศทางใหม่จบวิบากกรรมเก่าๆกำลังจะจบแล้วอะแต่ยังแบบว่าเฮ้ยจะวนกลับไปดีหรือเปล่าไม่ต้องวนนะมาถูกทางแล้วให้ก้าวไปข้างหน้า วิเคราะห์ประเมินผลว่าอะไรที่ไม่ดีตัดออกอะไรที่ดีหิ้ว ทำต่อไป หิ้วไปข้างหน้าด้วยกันอืมแค่นั้นแหละ ก็เอาอีกใบหนึ่งแล้วกันอีกใบหนึ่งใบสุดท้ายละ คุณกำลังกลัวอะไรอยู่ตอนนี้มันมีเหตุ มันมีเหตุการณ์ที่ดีซ่อนอยู่ในเรื่องร้ายๆนั้นได้รับการดลใจอะไรทำตามสัญญาสัญชาตญาณนั้นเลยออกจากความกลัว อะไรที่ฉุดรั้ง คุณไว้ไม่ให้ก้าวไปข้างหน้า ให้ออกมาจากสิ่งนั้น กลัวอะไรทำสิ่งนั้นนะคะโอเคนั่นแหละมันจะทำให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้น โอเควันนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะคะไพ่บอกแล้ว ก็ ขอให้ทุกอย่าง ดีกับคุณในทุกการเดินทางอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้คุณพลาดในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ